อ่ะสวัสดีครับผมบ้านช่างเปรมนะ เดี๋ยวคันนี้ให้ดูฟีโน่ เคยทำชามที่ร้านไปแล้ว แล้วก็ เขาบอกว่ามัน ตอนนั้นนะผมป่วยก็คือแบบลุกทำไม่ไหว แล้วมันมีเสียงดังนะก็เลยไปให้ ร้านอื่นทำให้จังหวะวันนั้นเราจำไม่ได้ด้วยว่าเขาเคยทำกับเราอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ดูให้ แต่ปรากฏว่าที่เราทำให้มันวิ่งได้110เสร็จแล้ว คือช่างที่เปลี่ยนให้ก็คงจะไม่รู้ก็เอาของเดิมๆใส่ ปรากฏว่ารถมันเหลือ80ลูกค้าก็ไม่ชอบ <laughs> ก็เลยกลับมาเอาของเอาอะไรมาให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู ร่องที่ขุดอะไรพวกนี้ก็ยังดีอยู่ นะ ไม่มีอะไรก็คือ อันนี้เขาไปใส่ของเทียมมา มันเป็นของเทียมไงดูสีเลยนะ สังเกตที่สี เนี่ยวิ่งได้แค่นี้นะ มันขึ้นแค่นี้ อันนี้ขึ้นสุดนะ ทีนี้มันมีเรื่องฮาๆอย่างหนึ่งคือว่า เขาบอกว่าช่างที่เปลี่ยนมาให้เขาบอกว่า ใส่ชามขุดอะมันไม่วิ่งอยู่แล้วไงมันก็ไม่วิ่ง แต่ปรากฏว่าเจ้าของเอาไปขี่เนี่ยไอชามมันเนี้ยมันได้แค่80แต่ไอชามมันเนี้ยมันได้110 <laughs> ส่วนในมันดังอ่ะก็คงเม็ดเนี่ยมันคงจะบุบเม็ดคงจะบุบแล้วก็ตัวเลื่อนเนี่ย น่าจะสึกแค่นั้นแหละแต่เขาได้มาเปลี่ยนชามไงเอาชามเทียมอะไรพวกนี้มาใส่ โอเคก็เลยนี่มาเดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยดู service หน่อย ก็เปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนอะไรล้างเป่าฝุ่นแล้วก็เดี๋ยวใส่แคมไปตัวหนึ่งโอเคประมาณนี้